เราต้องการที่จะไม่แสดงคอลัมน์ด้วยชื่อตัวย่อนะครับเราก็สามารถที่จะ กำหนดได้นะครับ ให้เราไปที่ Design View ครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เพียงแต่เอาเครื่องหมายถูกที่อยู่ใน บรรทัดโชว์ออกนะครับ นั่นก็หมายความว่าใน field นี้ จะนำมาใช้เพื่อกำหนดเงื่อนไขการแสดงข้อมูลเท่านั้น แต่เราไม่แสดงข้อมูลนะครับ เมื่อเรารันอีกครั้ง เราก็จะพบข้อมูล ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเรากลับไปที่ SQL View เราก็จะพบว่า Query นั้น เลือก field ในการนำมาแสดงข้อมูล เพียงไม่กี่ field นะครับ ในส่วนที่เป็น ที่ชื่อว่า province abbr name นั้นจะไม่อยู่ในบรรทัดเดียวกับ select แต่จะอยู่ในบรรทัดเดียวกับ where เท่านั้นนะครับ เพื่อกำหนดว่า เราจะดูข้อมูล ที่ field ที่ชื่อว่า abbr เท่ากับกท หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะบันทึกเก็บไว้ สำหรับการใช้งานในครั้งต่อไปนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Save นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อ Query เก็บไว้ เมื่อ save นะครับเราก็ปิดหน้าจอออกแบบ Query เราก็จะพบ ชื่อ Query ที่เราเพิ่งสร้างไว้ ปรากฏในส่วนของ Object Query นะครับ Query ต่างๆที่เราสร้างไว้เราสามารถที่จะ นำมาปรับปรุงแก้ไขได้เสมอนะครับ สมมติว่าเราจะแก้ไข Query ที่ชื่อ Park Log นะครับ เมื่อเราเมาส์คลิกเลือกแล้ว ให้เราคลิกที่ปุ่ม Design เราก็จะพบหน้าจอออกแบบที่ ใช้สำหรับปรับปรุงแก้ไข Query นะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะแก้ไขให้ แสดงข้อมูลโดยเรียงลำดับจาก เวลาเข้าตั้งแต่น้อยสุดถึงมากสุดนะครับ แล้วก็คลิกเลือก Ascending ใน บรรทัด Source นะครับ ถ้าเราคลิกที่ปุ่ม Run เราก็จะพบว่าข้อมูลนั้นอาจจะเรียงลำดับ ตามเวลานะครับ ก็คือจากน้อยไปหามาก ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขนะครับ เราก็ เลือกเป็น SQL View ครั้งหนึ่งนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น มากไปหาน้อยนะครับ จากนั้นถ้าเราลองคลิก Run อีกครั้งหนึ่ง ก็จะพบว่าข้อมูลนั้นเรียงลำดับจาก มากไปหาน้อยนะครับ ก็คือจากเวลาล่าสุด ไปถึงเวลา ก่อนหน้านี้ หลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับ เราก็ต้องคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลง เมื่อ save แล้วเราก็ปิดนะครับ